สวัสดีครับวันนี้มีลูกค้ามาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะ ไอโฟน สิบสี่ Pro Max นะครับผม เครื่องนี้สุขภาพแบตเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวมาดูสุขภาพกัน เนี่ยสุขภาพแบต เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ก็ควรจะเปลี่ยนแหละ ถ้าเราไม่อยากจะชาร์จบ่อยนะครับ ตอนนี้ความจุเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก กิก อันนี้คือเราเช็ค ก่อนนะครับ เช็คทุกอย่างก่อนนะ เช็คเมนูกล้องหน้าหลังไมค์ลำโพงนะครับ โทรเข้าโทรออกลองก่อนนะ ลองทุกอย่างนะครับ ก่อนที่จะแกะเครื่องลูกค้าลองทุกเมนู ครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการแกะเครื่อง อันนี้ต่อไปวิดีโอนี้เราจะไม่ได้เร่งสปีดเลยนะครับ จะเป็นความเร็วดูนาฬิกาออนไลน์นั่นก็ได้นะครับ อันนั้นถาดตรงนั้นที่เห็นถาดขาวๆนะ ตอนนั้นเขา เป็นถาดเก็บน็อตนะ ผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่าถาดแม่เหล็กนะครับ เพราะว่า เอา เทปใสนะครับ ติดกับด้าน ตรงกระดาษแข็งครับ แล้วก็ เอามันมาเก็บน็อตนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเป็นใช้ตัว ถาดแม่เหล็กอ่ะ บางทีเราไปชนแล้วก็หกหล่น กระเด็นออกหมดเลยนะ แต่อันเนี้ยโยนทิ้งทั้งแผ่นมันก็ไม่ไม่หายนะน็อตน่ะ มันก็จะติดอยู่แบบนั้นแหละนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนใบใหม่ทุกครั้งนะครับ ในการแกะเครื่องสำหรับเครื่อง iPhone นะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นรอยนะครับ เพราะว่าเวลาเราแกะ มันจะไม่มีรอยอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ผิวของใบมีดโกนเนี่ยเขายิ่งทำมาละเอียดมากนะครับ ทำมาละเอียดเลยไม่มีขรุขระนะครับ ที่จะทำให้มันเป็นรอยได้นะครับ ตอนนี้เราจะใช้ ตัวด้ามจับสีแดงเนี่ยนะครับ จับใบมีดโกนแบบสองหน้านะ ใบมีดมีดโกนแบบสองคมนะครับ คมทั้งสองด้านนั่นแหละนะครับ เสียบเข้าไปโดนด้านข้าง แล้วก็ใส่แอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไปนะครับ หรือใครจะใช้น้ำยา เอ เอช ก็ได้ ถ้าไม่มั่นใจแอลกอฮอล์ร้อยนะครับ เพราะว่าแอลกอฮอล์ร้อยเนี่ย เวลาโดนกล้องนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ กล้องด่างได้เลยนะ ถ้าใครไม่ชำนาญก็ ใช้น้ำยา เอ เอช ได้ เพราะว่าน้ำยา เอ เอช อ่ะ มันโดนเลนส์กล้องได้นะครับ ถ้าใครไม่ชำนาญก็ไปใช้ เอ เอช แต่ถ้าเกิดใครชำนาญแล้วก็ใช้ แอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ยี่ห้อไหนก็เลือกใช้กันครับ จากนั้นตรงนี้เราจะงัดด้านข้างนะ งัดด้านข้างขึ้นมาถ้าสังเกตดีๆใครลอกกระจก ก็จะเห็นร่องอยู่ตรงนั้นแหละ มันจะมีร่องอยู่สำหรับหยอดน้ำยานั่นแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะ เนี่ยพองัดขึ้นมานี้ไม่ได้ใช้เวลานานเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องขึ้นเตาวอร์มนะครับ ไม่ต้องขึ้นเตาวอร์มให้ขึ้นเตือนอุณหภูมินะครับ พอแงะขึ้นมาได้หนึ่งฝั่งนะครับ เราก็ใช้เล็บเกาะไว้นะครับ พอใช้เล็บเกาะไว้ก็จะหยอดน้ำยาตามลงไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเยอะนะ ย้ำว่าอย่าเยอะ เพราะว่าแอลกอฮอล์ร้อยเนี่ย มันจะ มีผลต่อพลาสติกนะครับมีผลต่อพลาสติก หรือเลนส์กล้องนั่นแหละที่กลัวเราที่เรากลัวจะไปโดนนะครับก็คือกลัวไปโดนเลนส์กล้อง ถ้าใครชำนาญก็ใช้ได้แต่ถ้าเกิดใครไม่ชำนาญแนะนำใช้น้ำยา เอ เอช นะครับ Solvent เอ เอช Solvent เอ เอช เนี่ยโดนเลนส์กล้องได้ไม่มีปัญหา นะครับผมโดนพลาสติกได้ไม่มีปัญหาสำหรับน้ำยา เอ เอช แต่ถ้าเกิดใครชำนาญแล้วก็ใช้แอลกอฮอล์ร้อยเพราะว่าแอลกอฮอล์ร้อยเนี่ยสังเกตนะเวลาผมแกะออกมาแล้วอะกาวมันแทบจะไม่ยืดออกมาตามเลยนะครับแล้วเราก็จะได้ใช้กาวเดิมนะครับเดิมของโรงงานผลิตเลยนะครับ เดิมของโรงงานประกอบมาเลยเห็นไหมกาวไม่ได้ยืดมาเลยไม่ได้ยืดตามมานะบางคนถามว่าเปลี่ยนไหมติดซีลกันน้ำให้หรือเปล่ากาวกันน้ำเนี่ยผมไม่เคยเปลี่ยนเพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าถอดมาทีไรมันก็ไม่ได้ขาด นะครับ ตอนนี้ก็ลองทุกเมนูนะครับหลังจากแกะจอแล้วเปิดให้ดูเมื่อกี้ตอนนี้คือ speed นะเพราะว่าเวลาจริงมันน่าจะเกือบ ยี่สิบสามสิบ นาทีนั่นแหละเพราะว่าไปหาแบตไปหาสติ๊กเกอร์วอยประกันอะไรแล้วก็เก็บทำความสะอาดนะครับอันนี้คือ เนี่ยสังเกตไหม พอเวลาแกะแล้วนะกาวเดิมยังอยู่นะผมก็จะเช็ดทำความสะอาดนะครับ เอาฝุ่นออกให้หมดนะครับกาวก็จะเหนียวเหมือนเดิมนะครับจากนั้นตรงนี้เราก็จะใช้แอลกอฮอล์ร้อยหรือน้ำยา เอ เอช ก็ได้เหมือนกันตามสะดวกนะครับเพราะว่าคุณสมบัติมันก็คือช่วยละลายกาวนั่นแหละนะครับ เนี่ย ถ้ามันไม่นิ่มก็หยอดเข้าไปโดยที่ไม่ต้องใช้ความร้อนเลยนะครับหยอดแอลกอฮอล์ร้อยเข้าไปแล้วก็ค่อยๆยืดกาวกาวเดิมนี่ออกมานะครับ แล้วพื้นผิวมันก็จะสะอาดเลยนะครับ บางทีใช้ตัวปั่นกาวก็ได้เหมือนกันครับตามสะดวกนะครับแล้วแต่หน้างานนะครับกาวบางทีมันก็ดึงไม่ออกนะบางบางบางเครื่อง นะครับจากนั้นเราก็วางตำแหน่งนะครับ จัดตำแหน่งก่อนเอาแบตเตอรี่ก้อนใหม่มานะจะยี่ห้อไหนก็ได้นะแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับผมอันนี้ลูกค้าเลือกเป็น Dising นะครับเพิ่มความจุนะครับแบตเพิ่มความจุ นะครับ เนี่ยลองแล้ววางตำแหน่งให้เสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ประกอบนะครับติดสติ๊กเกอร์รับประกันอะไรให้เสร็จเรียบร้อยครับประกอบเห็นไหมถาดเก็บน็อตนะครับ ชนล่วงลงโต๊ะลงจากโต๊ะเนี่ยมันก็ไม่ไม่เด่นนะไม่กระเด็นนะมันก็จะติดอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ผมเห็นบางคนแกะวางไว้เต็มโต๊ะเลยก็อันนั้นก็อาจจะชำนาญแล้วก็ได้แต่ผมไม่ชำนาญนะผมก็เลยต้องมีถาดเก็บน็อตแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะขึ้นตามนี้นะครับเตือนแบตนะครับเตือนแบตเป็นเรื่องปกติครับลองทุกเมนูเสร็จเรียบร้อยติดวอยรับประกันนะครับเช็ดกาวอ่าเช็ดฝุ่นนะครับให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะกดหน้าจอเข้าไปให้มันติดกาวเดิมนะครับแล้วก็ลองชาร์จนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยครับผมจากนั้นก็มาลองทุกเมนูเหมือนเดิมส่งงานครับ